พูดดังหรือพูดเบามันก็ไม่ตื่น
เสียงเพลงดังขนาดนี้ยังไม่ได้ยินเลย
ต้องพูดเบาๆเดี๋ยวเหยื่อมันตายใจไปกันเถอะ Let's go เหยื่อตายใจ โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งลองไปเลย ให้มัน โอเค อย่าขำเบาๆเข้าใจไหมจะน่าจะอะไรก็ได้เต็มคาราเบลเลยนะ Let's go เฮ้ยบอลตื่นเลย มาเล่นสงกรานต์กันบอล Let's go baby
ก็บอกก็ไม่โดดก็บอกก็ไม่โดด
ฮะมันฝันเหรอ กูก็นึกว่าตื่นทำไงดีวะไอ้บอลมันไม่ตื่นเลยวะ
ถอดกางเกงแล้วเขียนไข่มันเลย
ฉันขอรับหน้าที่นี้เองได้ไหมอะ
ไม่ผมว่าเรามีวิธีอีกแบบหนึ่งเราต้องสร้างปืนฉีดน้ำยักษ์มาปลุกมัน
ขนาดนี้ไม่ตื่นก็บ้าแล้ว
เราจะมาวางแผนก่อนว่าปืนฉีดน้ำที่เราจะสร้างขนาดยักษ์เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงปืนใหญ่เราอยากได้รูปแบบไหนลองเสนอมา
อยากได้รูปแบบนี้มากกว่า
ได้เลย
รังสรรค์เมนูน้องฟองมาในปืนใหญ่ของเราเสร็จปั๊บ หน้าตามันโอเคไหม
มันเบียวไปปะมันต้องแบบดูดุโหดๆสิทำลายมังกร
มังกร
ใช่นี่มันปีกนี่
และนี่คือปีกอีวิลหุยโคตรเท่
นี่ นี่ นี่เป็นไง
อันนี้เจ๋งอยู่นะ
แต่หนูว่าน้องฟองก็ดีอยู่แล้วนะพี่ก๊อต
อะไรน้องฟองเหรอ
เอาน้องฟองดีกว่าน่ารักกว่าอีก
มันก็ผสมน้องฟองกับมังกรไปเลยน้องฟองจะได้มีปีกด้วยไง
ได้เลย
และ
น้องฟอง จะเข้ากันเหรอเราต้องใส่คิ้วให้น้องฟองด้วย นี่
ไม่ได้ ไม่ได้ นี่คือบูปินปืนยักษ์ที่เราจะสร้างขึ้นมาแบบนี้ดิถึงจะเจ๋งเราจะทำเครื่องกลไกไว้ตรงนี้นะครับและสูบน้ำขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้และตรงไกปืนนี้เราจะทำให้มันใช้ได้จริงนี่แค่เกริ่นคร่าวๆนะครับยังไม่เป็นของจริงเราจะเริ่มทำกันเลยไปกันเถอะ ตอนนี้เนี่ยฝนตกทำให้อากาศเนี่ยเย็นมากและมีคนคนหนึ่งที่ถูกใจมาก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไร
เราไปตอบสนองมาสักหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้ผมทำการสาดน้ำไอ้ปื๊ดตอบสนองมันไปกดติดตามช่องมิสเตอร์ปื๊ดเดี๋ยวนี้กดหรือยัง3 2 1เริ่มแผนการ ตอบสนองให้ตอบสนอง
ชอบ ชอบ
ไม่
ชอบอ่ะ
แต่ผมโอ้โหไปดูปืนเราดีกว่า อยู่ดีๆฝนก็ตกหนักลงมาทำให้การสร้างปืนยักษ์น้ำต้องหยุดชะงักลงแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ที่สดใสรอแล้วอยู่นะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเราสร้างปืนฉีดน้ำยักษ์เรียบร้อยเสร็จ แล้ว อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ
อยากเห็น
3 2 1 Yes, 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 come on, come on,
<laughs>
ได้เวลาสั่งสอนไอ้บอสแล้วใช่ไหมอาเม
ใช่แต่อาไม่ชอบจุกอาอุ่นแบวไปไหนเนี่ยมันไม่เหมาะกับอาอุ่น
มันคนละเรื่องกันเลยโฟกัสก่อนว่าเรากำลังจะล้างแค้นไอ้บอส หันไกปืนมาทางประตูเลย ไอ้บอส ออกมาดูนี่บอสเฮ้ยไอ้บอสไม่มา บอส บอสเฮ้ยมาแล้ว มานี่อย่าขัดขืนเดินมานี่มานี่เดินค่อยๆเดินมาเดินมาอีกเดินมาอีก5 ก้าว ทำไมถึงตื่นสายเจ้ามีอะไรจะสารภาพกับข้าหรือไม่
ข้ายอมแล้ว
ยอมแล้วเหรอ
ความลับเดี๋ยวนี้
บุตรแห่งน้องบอสผู้นอนหลับลึก จะไม่นอนดึกและเล่นเกมต่อไปครับ
เราให้อภัยคนง่ายๆอยู่แล้ว
ให้ไว้ข้าจริงหรือ
ต่อไปอะตื่นเช้าๆแบบพี่นะไอ้น้องนะ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบกันเลยติดตั้งตอนนี้เลยแล้วก็ต้องช่วยกันจับทีละ5-6 คนเพราะว่ายิงทีมันพุ่มเลย
ใช่ใช่มันจะนู่นนะกระเด็นข้ามหลังคาไปนู่น
ใช่
แต่พี่ยิงแล้วศัตรูเราหายไปอ่ะ
นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ เราใช้ท่อที่ต่อขึ้นมาจากด้านหน้านะครับว่ามันเจ๋งมากเรายังไม่ได้ลองแบบฟุ้งเลยแต่เดี๋ยวฟุ้งเดี๋ยวเราเอาไว้เล่นสงกรานต์กันไหม
เฮ้ยเล่น
ยิงให้มันฟุ้งๆคนจะมายืนอยู่แล้วเขาก็จะสบายเย็นมากๆเลยนะครับด้านหน้าเป็นสีเขียวตรงนี้เป็นทาสีขาวก็คือมาท่อ PVC หมดเลยลำเลียงท่อเพราะว่าถ้าเกิดอย่างอื่นเนี่ยมันแตกแน่ๆแต่อันนี้มันแค่โครงสร้างครับจริงๆแล้วจะทำเป็นรูปมังกรหรือน้องฟองก็ได้ข้างบนนี้เราจะจุน้ำนะครับน้ำจะถูกตีขึ้นไปบนนี้ดูดขึ้นไปบนนี้นะครับแล้วเวลาจะใช้เนี่ยเขาจะใช้เข้ามาเพราะว่าตรงนี้มันต้องกักเก็บน้ำอันนี้ตกแต่งอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้ครับด้านล่างอันนี้มันมาจากลายของปืนจริงๆเวลาเราจับอะ
ป๋า
แล้วมือใครมันจะใหญ่ขนาดนั้นวะเนี่ย
ไม่มีนั่นแหละเป็นมอเตอร์นะครับแค่เครื่องนี้ก็หลักหมื่นแล้วต่อขึ้นไปเนี่ยสายเนี่ยโอ้ยใช่ครับแต่มันหนักนะครับเราก็เลยเอาไว้ชั่วคราวสามารถที่จะยกปืนออกมาได้นะครับก็คือต้องช่วยกันประมาณ
มันยกกี่คนอ่ะ
โอ้ย 3-4 คนตรงหัวมันสามารถปรับได้เนี่ยมันจะมีแบบแคบแล้วก็แบบกว้างแบบไหนคือที่มันแรง
เราลองแคบแล้วเราค่อยหมุน
เอาแบบแคบหนูเอาแบบแคบ
ยิ่งแคบมันยิ่งแรงหรือเปล่า
ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มนะครับสูบน้ำขึ้นไปเราทำแกนออกมาสามารถยิงได้จริงด้วยอุ้ย
เฮ้ย
ดูนี่อุ้ยเบาๆกว่านั้นเนี่ยเบาๆกว่านั้นเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
คำรามมันคือพลัง We got power
จะไม่นอนตีสา
มันดูฟุ้งๆอ่ะเหมือนเราปรับผิดนะเหมือนเราปรับผิดนะมันเล็กไปนิดนึง
ใช่มันเล็กไป
อันนี้คือแรงสุดโอเคลองกดยิงสิ เมียแค่ผมตายเมียแค่เอาเมียแค่ออกเฮ้ยลูกใครอ่ะ
เมียน้อยผมลืมโอ้ดูเขาบ่นใหญ่เลย
ไปไหน โอเคไปอยู่นี่ด้วยกันดีกว่าลูกปะมันแรงมากระยะนะครับในการเดินแบบกว้างๆนะจากจุดนี้1 2 3 4 5 6 7 8ทุกคนสามารถเดินประมาณ8 9โหเราอยู่ไกลกันมากเลยอะ
โอ้ยเข้าใจ ไกลมาก เย็นไหมเย็นไหม
โอ้อันนี้มันไม่ได้แรงสุดอย่าเพิ่งยิงนะอย่ายิงนะคือตะกี้เนี่ยมันกว้างพอสมควรเลยนะเราต้องแคบกว่านี้เนี่ยแคบกว่านี้อ่ะผมปรับแคบแล้วคราวนี้ลองยิงดู
โอ้ย
ตายแต่ตรงนี้นี่เลย
มันไกลขึ้นนะ
ใช่มันแรงมากเราจะมีบททดสอบว่ามันแรงไม่แรงพี่ก๊อต
อะไรอะไร
พี่ก๊อต
ไม่ได้ป่ะ
ยืนหันหลังได้ไหมไหวไหม
ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วค่อยเดินถอยหลังมาได้ไหมล่ะ
ลองไหมล่ะ
ได้
เจ็บเมื่อไหร่หยุดนะ
ก๊อตมันหนามากเลยนะทุกคน
ใช่ดีแล้วไกลเกินมาอยู่ตรงนี้หน่อยเริ่มยิง เอาเข้ามาเข้าไปแล้วเฮ้ย เราไหวเราไหว
อุ้ยแสบ
เจ็บจริงเหรอ
มันแสบ
ก็แสดงว่าเข้าไม่ได้
แรงเลย
นี่แหละสงกรานต์นี้เหม็นขี้หน้าใครหรือเปล่าสามารถยืมผมไปเลยได้เลยนะ นี่คือค้อน 1,000 ตันมีความแข็งแรงมากแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนร่างกายแข็งแรงผมจึงสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดผมปล่อยทันทีพื้นแตกนะครับ
โอ้โห
อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะมาทดสอบก็คือหนึ่งเลยเราจะเริ่มจาก basic นั่นก็คือกระดาษทั่วไปแค่กระดาษทั่วไปโดนค้อน 1,000 ตันปกติแล้วตีเนี่ยกระดาษกระจุยขาด มันไม่ขาด
ไหน
เฮ้ย
ใช่ไงเพราะว่าใช้กระดาษใบไม้จากยุคดึกดำบรรพ์
กระดาษแข็งแกร่ง เป็นยังไงครับคุณบอลกลับไปนอนฝันต่อดีกว่าไหมเนี่ย
คือจริงๆแล้วพี่ไม่ได้สร้างเครื่องปืนนี้ขึ้นมาพี่สร้างเครื่องเข้าไปในความฝันไม่ตื่นเพราะว่าพี่ตั้งเวลาไว้ประมาณ
เฮ้ย
10 ถึง 20 นาทีบอสค่อยตื่นได้เพราะฉะนั้นบอสมาดูนี่ต่อเลยกระดาษนี้เอ้ยโฟมนี้นะครับเป็นขั้นต่อมาและต่อมาก็คือเราจะทดสอบด้วย
แตงโม
แตงโม
ผมบอกเลยว่าเต้ X Fire ถูกใจสิ่งนี้ซึ่งผมไปขโมยแตงโมนี้มาจากบ้านเขาและอันนี้
เอามาทั้งสวน
ไอ้ขโมย
พี่ก็ชอบเอาไปยงไปแหย่ตูด
เอามา อย่าไปบอกเขาสิ
อันนี้เป็นกระป๋องจากด้านหน้าไม่ได้กินนะครับแต่ว่าเรากระป๋องมาทดสอบกันดูแล้วก็อันสุดท้ายเลยถ้าเกิดมันแบบว่าเจ๋งจริงลองกับไม้ถ้าเกิด
ไม่จบ
โอ้
มันมีเอฟเฟกต์ก็ได้
แข็งขนาดนี้นะ
อุ้ยดูความหนา
อุ้ยคุณคิดว่ามันจะขาดไหมโอกาสขาดมันน้อยมากมันคือใบไม้จากดีดำบรรพ์ที่มันขาดแล้วอย่าดึงแรงดิอย่าดึงแรงโอ้โหไม่มีลุ้นเลยบอสเปิดพร้อมแล้ว เย้ โอ้ โอ้ย ตัดขาดเลยเหรอ
ไม่เหลือเลย
ช็อตแรกคือเสียงดังแปะเลยอ่ะ เออ อุ้ย
ใช่มันดังแป๊ะเลย
นิ้วปืนหายไปด้วย
นิ้วพี่ก็หาย
เอาอยู่นี่
มันงอกมาแล้วโอ้ยโชคดีนะงอกได้สเต็มเซลล์ดี มันจะ
เหนื่อยแค่จะร้องไห้
เหนื่อยแทน รอไว้เล่นกับเพื่อนดีกว่าอันนั้น
เปียกหมดแล้วแหละ
โอเครอบนี้จะเป็นโฟมและเขตการยิงโอเค3 2 1ยิง แล้วโฟมมันหนามากมันเป็นไปได้ยังไงว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ดูแข็งกว่าน้ำ
บอสยิงยังไม่ทะลุเลยอันนี้แป๊บเดียวอ่ะแสดงว่าถ้าเกิดมันไปโดนรถอ่ะรถสีถลอก
สีถลอกจ้า
โอเคอุ้ยพลังทำลายล้างสูงสุดยอด อำลาพี่กอสนะ
แท่งทองแท่งทองฉันขออันใหม่ด้วยนะอันเอาใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ใหญ่เดี๋ยวจะจัดให้แบบใหญ่และยาว พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ระวังมือ
น่ากลัว ใช่อย่าดึงดิไม่ได้
เล่นสักกระบอก
ไม่เป็นไรมันอันตรายผมจัดการให้
เฮ้ยพี่กอส3 2เริ่ม
เอา
โอ้โหมันทะลุอ่ะ
ช็อตแรกเลยอ่ะ
ว้า
อันแรกก็คือทะลุเลยอ่ะ
ว
อร่อยไหม
แท่งทองฉัน
ของจริง
เดี๋ยวพี่ก็เอาไปแหย่ตูดมายังอันเนี้ย
ผมเห็นพี่ก๊อตถือออกมาจากห้องน้ำอยู่อันเนี้ย
พี่รู้ไหม
อุ้ยอันนี้แข็งโป๊กเลยอ่ะแข็งแบบ แข็งเลยอ่ะอันนี้มันมีแตงโมแบบว่าเปลือกอ่อนแล้วก็เปลือกแข็งซึ่งเราใช้เปลือกแข็งอันนี้ไม่ได้มุกแบบดึกดำบรรพ์นะเสียมา
อะไร
อยู่นี่หน่อย
ไปทำไม
มันจะต้องวางไว้บนหัวมันต้องมีฐานเสีย
เดี๋ยวนะ
balance
ไอ้นี่จะไม่แตกไอ้นี่จะแตกกูยืมหมวกเลยเว้ย
โอเค
ตรงหรือยัง
อุ้ยมือ
เดี๋ยวจำให้
ระวังมือหายอะ
อุ้ยเสียวอ่ะเข้ามาใกล้ๆอีกได้ไหมนิดนึง
มันมีแรงดันด้วยนะ
พร้อมนะแล้วใครยิงทีนี้
พี่
อาเม่เหรอ
โอ้โหพี่เออยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2ยิง
โอ้ทะลุ โอ้ มันทะลุ
แตงโมน้ำแตงโมพุ่ง ยังอยู่โอ้ยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
เฮ้ยมันเวอร์มากเลยอ่ะมันเวอร์สุดๆเลยอ่ะมันทะลุแบบเวอร์มากเลยอ่ะ
ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ทะลุ
ฟังแป๊บเดียวเองนะครับอันเนี้ย
มาน้ำ
แล้วมันเหมือนเครื่องเลเซอร์เลยนะตัดแบบเวอร์มากเราจะเก็บเอาไว้นะครับแล้วไม่โยนทิ้งจะเอาไปกินเพราะมันเสียดายนะครับเอาถือไว้
ขอบคุณสำหรับแตงโมในวันนี้
โอเค
โอ้หอม
เดี๋ยวเรามาดูว่าเสือนะครับสู้กับปืนฉีดน้ำของเราได้หรือเปล่ามันไม่แข็งนะแต่มันเหนียวใช่ไหม
ใช่มันคือเหล็กบาง
ตรงๆนะ
โอ้ยอย่ามือสั่นนะ
ทดสอบกันดูโอเคครับเสียไปยิง หุ้ยรอบนี้มันเหนียวมาก ทะลุเป้าให้บอสไหวนะ
ไหว
ไปกันต่อไปต่อไหนผมมอง
ไฟหลุดมือ
เดี๋ยวมาดูกันสิมันเป็นไปได้ไหมว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ด้านนี้มันคือด้านนี้ตัวที่เป็นตัวหนังสือ
อ๋อที่เป็นบุบๆเนี่ยเหรอ
อุ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอ้ยมันเป็นไปได้ไหมว่าคือด้วยความที่มันไม่แข็งตัวมันไม่มีแรงต้านเหมือนยึดไว้อะเหมือนค้ำไว้แล้วแบบเนี้ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบ
มันยืดหยุ่นตามแรง
ใช่เป็นแมงกะพรุนซะงั้นเลยก็แสดงว่ามันอาจจะได้
เออ
เพราะอย่างนั้น
ผลแต่มันแรงมาก
ชุดเกราะของข้าตอนนอน มาแล้วชุดเกราะแล้ว
จะสร้างจากกระป๋องเหรอ แต่สิ่งที่มันแข็งกว่ากระป๋องก็คือ ไม้แผ่นหนาถ้าอันนี้สามารถเจาะทะลุได้แต่ทะลุกระป๋องบางๆไม่ได้นั่นแสดงว่าหลักวิทยาศาสตร์
ไม่ก็บอกบางมันยืดหยุ่นไงอันนี้มันแข็ง
ใช่แต่อันนี้มันแข็งใช่อันนี้จับทั้งหมด2คนนะเริ่มเลย
อาจจะป่วยยื่นได้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทะลุ
มันมาแล้วมันมาแล้ว ให้ดูใกล้ๆนะครับว่าตอนนี้พยายามเจาะมากเลยมันสดชื่นมากๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้
เหมือนอยู่ในสงครามเลยวะ
เย้
อุ้ย
ใกล้แล้วเหรอ
เริ่มทะลัก
ใช่ใช่ใช่
น้ำเริ่มทะลัก
โอเคลองหยุดก่อนลองหยุดก่อนหยุดก่อนนะลึกมากนะ
นี่มันหนา
นี่แค่แป๊บเดียวอ้าวมองไม่เห็นเลย
ใช่มันมองไม่เห็นแต่มันเจอ
อ๋อมันนูนเหรอ
ใช่
มันนิ่มๆแล้วอ่ะ
โอเคเอายิงเลย ผมคิดว่าเราน่าจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการเจาะไม้นี้เพราะว่ามันหนามากจริงๆมันไม่ใช่ไม้แผ่นบางนะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok แล้วก็ IG อูจุนกันด้วยนะครับทุกคน พลังทำลายมันสูงมากนะครับไม้แตกกำลังจะทะลุแล้วแต่ว่ามันเหมือนอมน้ำไหม
ใช่
ใช่ไหมมัน
มันไม่ทะลุทันทีอ่ะ
แอบมีความยืดหยุ่นนิดนึงลองพลิกกลับมาโอเค ยิง
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ย
น้ำทะลุมาแล้
เฮ้ยอันนี้จะไม่กระโดดอันนี้
ว ทะลุแล้วอุ้ยอุ้ยทะลุแล้วอุ้ยทะลุแล้วทะลุแล้ว เฮ้ย มันทะลุไม้ แต่ว่ามันเหมือนยังไม่ตรงรูตรงกลางมันยังไม่แตกมันเลยแบบว่าตั้งอยู่โอเคพอแล้ว เรามาดูกันนะครับมันเอาขี้เลื่อยอะมาอัดแน่นมากเลยเดี๋ยวนะผมขอถามจริงไม้มันแข็งแบบไม่รู้จะแข็งยังไงนะครับ
โอ้
เป็นไปได้ไหมว่าไม้นี้สามารถรับน้ำหนักพี่เมย์ได้
ฮะ
เฮ้ยได้นะ
โอ้รับน้ำหนักพี่เมย์ได้
ได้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 
ไม้ที่สามารถรับน้ำหนักพี่เมย์ได้เป็นตันผมเป็นกี่กิโลอะพี่เมย์อ้วนมากเลยนะ80 90
เฮ้ย
แต่ว่าน้ำสามารถเจาะทะลุไม้แบบนี้ได้
ต้องรักษาระยะห่างนะถ้ายิงคนอ่ะใช่
ใช่โดนตำรวจจับแน่นอนเลย
มันก็จะเป็นแค่ละอองเฉย
ซึ่งผมสามารถทำให้มันแรงกว่านี้ได้นะ3 เท่าด้วยนะ
ๆยังจะเอาอีกเหรอ
คือที่มันแรงกว่านี้
แรงแล้วนะ
ทุกคนคิดดูว่าถ้าเกิดเราซื้อที่มันแรงกว่านี้นี่คือเรายิงทีนึงเหล็กอาจจะแบบขาดได้เลยนะและกระป๋องนะอาจจะไม่ระคายเคืองเลย
ทำไมต้องพูดให้ไม่อยากตื่นสายขนาดนั้น
ใช่ ใช่เอ้ย
<laughs>
ผมว่าเราหยุดพักการวิจัยแล้วไปเล่นสงกรานต์กัน
เย้
ได้เวลาเปลี่ยนหัวนะครับจากการทำลายล้างไปเป็นหัวสำหรับความบันเทิงขยายรูให้มันกว้างขึ้นเต็มที่น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองกันหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงอยู่ไหมกล้าไหมที่จะมายืนตรงนี้
โอ้ไม่เอา
โอเคงั้นยิงให้ดูหน่อยผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน อุ้ยทำไมมัน
มันก็ยังแรงอยู่นะก็ยิ่งแรงก็บอกอันนี้ลูกใหญ่สุดใช่ไหม
พี่ก๊อตคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันหนาเหมือน พี่ก๊อตบอกว่าพี่ก๊อตจะทำศัลยกรรมไม่ใช่เหรอพี่ก๊อตจะทำจิมไม่ใช่เหรอพี่ก๊อตก็ได้เวลา
เครื่องเนี้ยตัดปุ๊บเลเซอร์ปิดปั๊บ
แต่ของใหม่เนี่ยขอลึกๆหน่อยนะคะ
งั้นแสดงว่าเราต้องใช้หัวแบบนี้ถูกต้องแล้วงั้นลองยิงแบบนี้ใหม่ นั่นไงเห็นไหม นั่นไงเห็นไหมเสีย อยู่กับเด็กอยู่นั่นน่ะเสียสิมานี่แป๊บนึงมารับจ็อบเสริม
มานะจ๊ะ
อันเน่ ก็คือเราจะเอาน็อตออกไปนะครับทั้งหมด5อันแล้วเราก็จะยกเล่นได้เพื่อที่น้ำนี่จะสามารถยกได้ผู้ชาย3คนได้หรือเปล่า
2คน
ผู้ชาย2คนผู้หญิง1คนลองยกดูหนักหนักบอสยังไม่ยกเลย
อ้าวทำไมปืนหนักอยู่คนเดียววะ
เอาเนี้ย
โอเคโอ้โห ปืนฉีดน้ำเฮ้ยมันเท่จัดเลยอ่ะ ว้าว เย้ เย้ อันเนี้ยมันเจ๋งมากแล้วเราจะไปเล่นด้วยผมเลยจะถามเพื่อนๆว่าสงกรานต์นี้พวกคุณคาดหวังกับอะไรมากะลอง
ความสนุก
พี่เมย์ล่ะ
เล่นกับเพื่อน
อ้าวอายอ่ะ
ได้เล่นกับแฟน
โอ้ย
หาแฟน
ไอ้ปืนเรื่องล้วงนมสาว
ผมคาดหวังกับคุณมากเลยนะว่าคุณจะตอบดีๆสงกรานต์นี้ทั้งที่คุณอยากที่จะทำอะไร
ส่วนผมน่ะ ผมจะนอน